ฟังด่วนเปิด สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชาติไทยดวลรัสเซียเดือด อิชิอิลุ้นว่าจะแข่งได้ไหม ด้านอินโดได้ทีใส่เวียดนามยับ ปิดท้ายฟุตซอลไทยได้แชมป์สร้างความมั่นใจก่อนลุยฟุตซอลโลก มูฮัมหมัดกำลังพีคทำสเปนตะลึงเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกันแต่ช่วงแรกนะครับ แนะนำนี่เลย เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น สิบห้า บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลย ของดีมีประโยชน์ต้องซุยคอนเฟิร์ม คลิปนี้พูดถึงเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับ ในวันนี้เราจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่อง FIFA Day ในรายการ แอล พี Bank Cup สองพันยี่สิบสี่ โดยจะพบกับทีมชาติรัสเซียนะครับ อันดับ สามสิบสาม ของโลก ในเวลา ยี่สิบ นาฬิกาที่สนามมีดิสเตเดียม ถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวี และย้ำอีกครั้งว่าแฟนฟุตบอลชาวไทยยังต้องลุ้นนะครับว่าสุดท้ายแล้วเกมนี้จะแข่งขันได้หรือเปล่า เพราะในวันนี้ที่เวียดนามที่กรุงฮานอยเนี่ยโดนพายุไต้ฝุ่นเข้า เมื่อวานเนี้ยขนาดยังเข้ามาไม่เต็มเนี่ยโอ้โหยังยังน่ากลัวฝนตกหนักน้ำท่วมเลยนะครับ แต่วันนี้เข้าเต็มๆต้องยอมรับว่าน่าเป็นห่วงเหมือนกัน ว่าจะแข่งขันได้หรือเปล่า ซึ่งเดี๋ยวต้องอัพสถานการณ์ดูกัน หนึ่ง ชั่วโมงต่อ หนึ่ง ชั่วโมง แต่ที่ผมอัดคลิปเนี่ยก็ยังมีรายงานว่าเวียดนามยังไม่มีแผนยกเลิกยังจะจัดแข่งขันปกตินะครับ ซึ่งต้องรอติดตามแล้วกัน เพราะรัสเซียบอกแล้วนะครับ ถ้าเกมนี้เลื่อนออกไปแข่งไม่ได้ในเวลา สองทุ่ม พวกเขาจะเดินทางกลับโรงแรมแล้วก็จะกลับรัสเซียเลย คือพูดง่ายๆว่าต้องเตะวันที่ เจ็ด เท่านั้น ถ้าเลื่อนไปวันที่ แปด รัสเซียไม่เตะแล้วประมาณนี้นะครับ ส่วนไทยเราก็พร้อมแหละ เพราะเราเนี่ยอยู่เวียดนามจนถึงวันที่ สิบ สิบเอ็ด เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะจะมีโปรแกรมอีกหนึ่งเกมเจอกับเวียดนามในวันที่ สิบ ซึ่งวันที่ สิบอ่ะน่าจะแข่งได้ เพราะว่าพายุน่าจะเคลื่อนผ่านไปแล้ว รอลุ้นสถานการณ์กันนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเกมนี้น่าสนใจ คือเมื่อวานนี้ทีมชาติไทยของเราเนี่ย ตอนแรกจะได้ซ้อมที่มีดิงสเตเดียมสนามแข่งขันใช่ไหม แต่ปรากฏว่าสนามเนี่ยไม่พร้อม เพราะฝนตกลงมาอย่างหนัก แล้วทางฝ่ายจัดก็ขอให้ไม่เตะไม่มาซ้อมที่สนาม เพื่อให้สนามพร้อมที่สุดที่จะใช้แข่ง แต่ถึงถ้าตกลงมาหนักจริงอ่ะมีดินสเตเดียมยังไงก็แข่งไม่ได้ ขนาดฝนไม่ตกอ่ะ สภาพพื้นสนามยังค่อนข้างแย่ขนาดนั้นเลยคุณผู้ชม และเรื่องของการระบายน้ำไม่ต้องพูดถึง อันเนี้ยไม่น่าทัน แต่ก็รอดูนะครับ แต่ถ้าพูดถึงถ้าเกิดแข่งขันได้เนี่ย การฝึกซ้อมของอิชิอิในช่วงที่ผ่านมาถือว่าเข้มข้นนะครับ ได้ใส่แท็กติกอย่างละเอียดทั้งที่ไทยแล้วก็เวียดนาม นักเตะทุกคนก็ตอบรับแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจอย่างศศลักษณ์บอกเลยว่าพร้อมมากๆ พร้อมที่จะลงสนาม แล้วก็เพื่อนร่วมทีมทุกคนก็พร้อมสู้อย่างเต็มที่อยู่แล้ว เพื่อจะโชว์ให้เห็นว่าเขา สามารถช่วยทีมชาติไทยได้ และจะเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยในอนาคตข้างหน้านะครับ เรื่องของ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมที่ไทยเจอกับรัสเซียเนี่ย คิดว่าน่าจะมีโอกาสออกเป็นชุดนี้สูงนะครับ แต่ก็ผมเชื่อเถอะ อิชิอิน่าจะมีการเปลี่ยนเพราะทีมชาติไทยในยุค อิชิอิเนี่ยเราไม่สามารถคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมเชื่อว่าไม่ต่างไปจากนี้ ประตูปฏิวัติคำไหมจอกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ แผงแนวรับ สี่ คน ซ้ายเป็นศศลักษณ์ไหประโคน ขวาเป็นนิโคลัสมิเคลสัน คู่เซนเตอร์ในเกมนี้น่าจะเป็นเอเลียสดอเลาะคู่กับโจนาธานเข็มดีนะครับ ตรงกลางเนี่ยวิรเทพป้อมพันธ์ วิลเลียมวิเดเชอร์ ขณะที่แนวรุกมีเอกนิษฐ์ปัญญา โฟแบร์อนันต์ยอดสังวาน แล้วก็สุพนัทเหมือนตา หน้าเป้าน่าจะเป็นแพทริกกูตาฟสัน นี่คือชุดที่แฟนฟุตบอลชาวไทยอยากเห็น ทั้งเอกนิษฐ์สุพนัทรวมไปถึงบรรดานักเตะลูกครึ่ง ว่าลงพร้อมกันแล้วจะยกระดับทัพช้างศึกทีมชาติไทยได้หรือเปล่านะ ทั้งแพทริกที่เล่นในเจลีก สาม วิลเลียมวิเดเชอร์ที่ฟอร์มดีกับอุทัย มิเคลสันที่ฟอร์มโคตรดีกับโอบิโอเดนเซ่ เช่นเดียวกับโจนาธานก็เป็นกองหลังอนาคตไกลของทีมชาติไทย น่าจะเป็นชุดนี้น่าติดตามมากๆนะครับ คือผมก็อยากให้แข่งขันได้แหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่ที่พื้นสนามสภาพสนามด้วย เพราะถ้าเกิดสนามน้ำท่วมแล้วจะพยายามให้เตะมันก็ไม่โอเคสำหรับทั้งไทยแล้วก็รัสเซียนักเตะจะเจ็บเสียเปล่าๆนะครับ แต่ก็ อยากให้แข่งได้แล้วกัน ก็ลุ้นกันวันนี้นะครับ สองทุ่ม น่าดูมากนะ อิชิอิพูดไปแล้วนะครับว่ารัสเซียเนี่ยแกร่ง แต่ไม่ใช่ทีมที่แกร่งที่สุดที่ไทยเจอ เพราะไทยเคยเจอแกร่งวันนี้มาแล้ว ทั้งญี่ปุ่น ทั้งเกาหลีใต้ เพราะฉะนั้นทีมชาติไทยไม่กลัวสู้เต็มที่แน่นอน ผมชอบคำปลุกใจของอิชิแบบนี้มากๆ ก็ให้น้องๆสู้เต็มที่นะครับ โชว์เห็นว่ามีดีที่จะเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยในอนาคต เรื่องของผลการแข่งขันผมไม่ซีเรียสผมพูดไว้ก่อน แต่ผมจะดูรูปแบบและวิธีการเล่นการตอบสนองต่อแท็กติกของนักเตะชุดนี้ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็ส่งกำลังใจให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันเยอะๆนะครับ วันนี้เวลา สองทุ่ม ที่มีดินสเตเดียมถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวี คือถ้าเตะได้ก็จะเป็นข่าวดีแล้วกันนะครับ เราจะได้ลองทีม แต่ถ้าเตะไม่ได้ก็จะเสียดาย เพราะว่า ฟีฟ่าเดย์ สองนัดไม่ได้เตะหนึ่งนัดนี่ก็น่าเสียเสียดายนะ เพราะว่ามันจะขาดการเตรียมทีมไปหนึ่งนัด เพราะว่าเราเตรียมทีมมาแล้ว ก็ลุ้นกันนะครับ วันนี้ ถ้าได้แข่งเนี่ยมันแน่นอน ติดตามกันไทยเจอกับรัสเซียสนุกแน่นะครับ จากนั้นคลิปนี้ไปพูดถึงนี่กันเลยดีกว่า ช่วงนี้เวียดนามฟอร์มการเล่นเขาแย่มากๆนะครับ เกมแรกเจอรัสเซียก็โดนกดไปขาดลอย ล่าสุดเนี่ยอินโดนีเซียนี่เขารอเล่นอยู่แล้ว คืออาเซียนเนี่ยไม่ว่าทีมไหนจะล้มเนี่ยอีกทีมเนี่ยพร้อมซัดคืน ล่าสุดสื่ออินโดนีเซียนะครับ ออกมาตีข่าวใส่เวียดนามยับ เขาบอกเลยว่า เวียดนามตอนนี้อยู่ในช่วงที่โมเมนตัมตกมาก สื่อหลายๆสำนักอย่างโบล่าสปอร์ตซูเปอร์บอลหรือวีว่าบอกเลยว่าตอนนี้เวียดนามอยู่ในช่วงที่แย่สุดๆ โดยเฉพาะฟอร์มการเล่นของนักเตะบางคนอย่างดังวันลำที่ผิดพลาดแบบไม่น่าให้อภัย ผิดพลาดเหมือนนักเตะสมัครเล่น นี่สื่ออินโดนีเซียแบบ ด่ายับจริงเขาบอกว่าอ่าเนี่ยมีสื่อหนึ่ง มาเดก้าเขาบอกเลยว่าทีมชาติเวียดนามต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้ที่น่าอับอายให้กับรัสเซีย บางทีอีกหนึ่งเกมที่เหลืออยู่ในการเจอกับทีมชาติไทยจะเป็นบททดสอบที่ทำให้คิมซังซิกว่าการมาเจอทีมอาเซียนแข็งแกร่งแค่ไหน และยังบอกว่าวันลำไม่เหลือความไว้วางใจอีกแล้ว ตอนนี้เวียดนามตกลงไปอย่างน่าใจหายเจออินโดน่าจะโดนโอ้โห อินโดนีเซียนี่เขารอเล่นจริงๆนะครับอ่ะรอดูผมว่าคู่นี้เจอกันในชิงแชมป์อาเซียนอ่ะก็เดือดแน่นอนนะอ่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของทีมชาติไทยที่มาฝากกันนะครับจากนั้นคลิปนี้ปิดท้ายกันที่เรื่องราวของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยครับคุณผู้ชม ฟุตซอลทีมชาติไทยล่าสุดเนี่ยคว้าแชมป์ Continental Futsal Championship Thailand สองพันยี่สิบสี่ มาครองนะครับหลังจากนัดสุดท้ายเนี่ยเอาชนะอัฟกาไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับทำให้ไทยจบด้วยการเป็นแชมป์สร้างความมั่นใจก่อนไปลุยฟุตซอลโลกและผลงานดีมากโดยเฉพาะมูฮัมหมัดอุสมานมูซานะครับทำไปเจ็ดประตูคว้ารางวัลดาวซัลโวในฤดูกาลนี้ไปครอง มูฮัมหมัดตอนนี้กำลังพีคครับคุณผู้ชม ผมว่าในรายการนี้ได้เห็นมูฮัมหมัดอีกเวอร์ชันหนึ่งอ่ะคือเวอร์ชั่นที่ทำเองได้มากกว่าเดิมสับขาและซัดเนี่ยนี่คือสเต็ปถนัดของมูฮัมหมัดในช่วงเนี้ยคือช่วงที่ผ่านมาเขาไป up level ฝึกซ้อมเพิ่มเติมก่อนจะไปเล่นที่สเปนเนี่ยตอนนี้มูฮัมหมัดคือโคตรแข็งแกร่งอ่ะเป็นเดอะแบกและบอกเลยฟุตซอลโลกโคตรมัน จนทำให้โค้ชชาวสเปนของทีมชาติไทยอย่างโค้ชมิเกลโรดิโก้เนี่ยบอกเลยว่ามูฮัมหมัดตอนนี้คือหนึ่งในสองท็อปเอเชียนักฟุตซอลดีที่สุด กับไตเยบี้ของอิหร่านเขาบอกว่าลูกยิงที่มูฮัมหมัดทำได้เนี่ย คือเป็นลูกยิงที่น่าทึ่งและเป็นลูกยิงที่ต้องพูดถึงก็เป็นเรื่องจริงนะครับตอนนี้มูฮัมหมัดคือความมหัศจรรย์ของฟุตซอลไทย แล้วก็จะช่วยฟุตซอลไทยโชว์ฟอร์มเก่งในฟุตซอลโลกสนุกเจอทั้งบราซิลเจอทั้งทีมอื่นๆนะครับส่วนการชนะอัฟกาแน่นอนนะครับฟอร์มการเล่นของไทยเราอาจจะยังไม่ได้เสถียรขนาดนั้นแต่อย่างที่บอกว่านี่คือทัวร์นาเมนต์ลองทีมแล้วก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่เป็นชุดผสมผสานผมว่าไปฟุตซอลโลกครั้งนี้ก็จะเป็นการอำลาบรรดาตัวเก่าแล้วก็เป็นเวทีที่จะแจ้งเกิดผู้เล่นหน้าใหม่ขึ้นมา โดยมิเกลเขาบอกว่าแมตช์ชิงยอดเยี่ยมมาก นักฟุตซอลไทยรวมใจกันสู้บรรยากาศดี สุดท้ายเราก็เป็นแชมป์เขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญคือบรรยากาศจากแฟนบอลในแฟนฟุตซอลในวันนี้ จะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับฟุตซอลไทยในการไปแข่งขันฟุตซอลโลกที่อุซเบย์ที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นลุ้นสนุกแน่นอน ก็ส่งกำลังใจให้ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยกันได้นะครับ อย่างที่บอกว่าโอ้โหเป็นแชมป์ได้ก็ถือว่าดีมากๆและเป็นความมั่นใจจริงอยู่ที่รูปแบบและวิธีการเล่น อาจจะยังไม่ถูกใจแฟนฟุตซอลแต่ต้องยอมรับนะฟุตซอลสมัยเนี้ยมันทันกันหมดแล้วครับคุณผู้ชม และเราก็ก็ต้องเดินหน้าต่อ ผมว่าฟุตซอลโลกในครั้งนี้มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงหลายๆเรื่องส่งท้ายบรรดาตัวเก๋าแล้วก็จะเป็นเวทีแจ้งเกิดฟุตซอล ไทยคนใหม่หลายๆคนก็รอติดตามเลยกันนะครับโดยเฉพาะยุคใหม่น่าจะเป็นมูฮัมหมัดนำทัพแหละแต่ก็ต้องหาคนที่จะขึ้นมาช่วยมูฮัมหมัดด้วยผมว่าฟุตซอลโลกสนุกแน่นอนและให้ดูฟอร์มของพี่อาร์มสุภวุฒิ พี่ช้างกฤษดาพี่เนื้อจิรวัฒน์พี่กอกอภิวัฒน์จำเจริญก็น่าติดตามมากอ่ะส่งกำลังใจให้กับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยกันเยอะๆนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็แนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่กระเดเน่พัทในเคสกาโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆกระเดเน่พัทในเคสกาโนล่าบาร์อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ